ช่างมัน จากที่เคยพูดไว้นะครับ ในเรื่องของการปรับความคิดและพฤติกรรมนะฮะ อันดับแรกเราต้องมาพูดกันถึงเรื่องของการปรับความคิดก่อนนะครับ หลายคนถามว่าปรับยังไงช่วยแนะนำหน่อยนะ ปล่อยวาง ไม่ต้องรู้สึกผิด ในส่วนของการปรับความคิดนะครับ สิ่งที่อยากให้ทำให้ได้ อันดับแรกคือต้องรักตัวเองให้มากกว่ารักคนอื่น แคร์ตัวเองให้มากกว่าแคร์คนอื่น ไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้ อันไหนตัดได้ ตัด เห็นแก่ตัวบ้างก็ได้ครับ เห็นแก่ตัวในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้ไปเอาเปรียบคนอื่นนะ แต่เห็นแก่ตัวเองก่อน แคร์ความคิดตัวเองก่อน แคร์ความรู้สึกตัวเองก่อน รักตัวเองก่อน ทำอะไรเพื่อตัวเองก่อน ใครจะมองยังไง ช่างมัน เรื่องของเขา ปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา อย่าไปเก็บเอาทุกอย่างมาเป็นปัญหาของเราครับ เราซึมเศร้าเราจะรู้กันดีเนาะว่าเราอ่ะจะชอบรู้สึกว่ามันเป็นความผิดของฉัน แบกทุกอย่างเอาไว้ เวลาพูดมันง่าย แต่เวลาทำจริงๆแล้ว มันยาก แต่ผมไม่ได้บอกให้คุณทำภายในวันนี้พรุ่งนี้ที่จะต้องทำได้ทั้งหมด แต่ให้คุณค่อยๆทำครับ ค่อยๆปรับ ค่อยๆวาง นี่คือเรื่องของการปรับความคิดครับ